แต่ว่าได้ ไปพูดคุยกันแล้วก็บอกสมบูรณ์มากฟิตเปี้ยครับพิกัดน้ำหนัก140 ปอนด์คู่ที่4อเมซอนบอลมหาชัยกับขจรศักดิ์ศรีโอปอ110นะครับก็ถือว่าเป็นมวยพิมพ์นิยมคู่เปิดหัววันนี้ครับไหว้ครูกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับฝ่ายแดงสายฟ้าน้อยเกียรติเกรียงไกรนะครับน้ำเงินก็คือสิงโตทองมวย1688 125 ปอนด์พร้อมแล้วเชิญเลยครับบนเวที
ขอบคุณครับบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนให้รักดูแลชีวิตไทยประกันชีวิตบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนผู้ผลิตปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศยี่ห้อซีเล็กและซีเล็กเดลี่ครับ
สวัสดีครับมาแล้วครับศึกเจ้ามวยไทยเมนูมื้อเที่ยงครับ29 มกราคมครับคู่แรกเปิดหัวพิกัด125 ปอนด์ครับ ไปบนสังเวียนเลือดเลยครับสายฟ้าน้อยเกียรติเกรียงไกรครับ ภูริพัฒน์เสงไทยสงฆ์นะครับ นักสู้จากกรุงเทพมหานคร65ชนะ45วัย19 ปี175ครับลูกศิษย์ของเบนเกียรติทรงฤทธิ์น้ำเงินสิงห์โดมทองมวย1688ครับ ปฏิภาณเพชรยอดศรีนะครับจากโคกโพจังหวัดปัตตานีครับ80ชนะ60วัย22 174ลูกศิษย์ของโอกงหรามีหมูโดงหาดใหญ่ครับขึ้นไปถอดมงคลให้ครับคุณสมิงขาว
นี่เลยครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่สมรักสมมาตร ฝ่ายแดงนะครับสายฟ้าน้อยฟอร์มก็มีแพ้หนึ่งอุบล มาแพ้ไพโรจน์น้อยนะครับครั้งหลังชนะเพชรทวีสพงษ์อมรน้ำเงินสิงห์โดมทองนะครับ ชนะชาละวันชนะคอปเตอร์แล้วก็ครั้งล่าสุดนะครับมาชนะชันยุทธศักดิ์รุ่งเรืองคุณนกครับ
บนเวทีสมรักสมมาตรด้านล่างธนพัฒน์เสือแก้วนะครับกติกาปิยวงศ์แล้วก็ธนชัยจำนงครับ เพิ่งสัมมนากันมาหมาดๆครับกรรมการจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ขอบคุณท่านรองผู้ว่าจังหวัดตรังนะครับ คุณ ภูวนัทสมใจครับ พันตำรวจเอกภูลศักดิ์เส้งแซ่นะครับผู้กำกับการสภ.ย่านตาขาวครับให้การสนับสนุน รวมถึงโกหมีด้วยครับพรหมพัฒสอนนะครับ โลสภาพรพิพัฒน์นะครับ แล้วก็กำนันโกย่านตาขาวครับ ครับน่าจะคึกคักขึ้นครับชัดเจนขึ้นครับการให้คะแนน อบรมสัมมนาก็เป็นการรื้อความรู้ใหม่ๆครับ ครับซ้ายกับขวานะครับคุณสมิงขาวครับ
อ้าวนี่นะครับคู่แรกวันนี้125 ปอนด์นะครับศึกเจ้ามวยไทยต้องเลยทีเดียวนะครับสบายใจว่างั้นเถอะกรรมการผู้จัดการนะครับคุณเถลิงอยู่บำรุงประธานบอสบ็อกซิ่งคุณพจนอุลบาธร ในสนามนะครับคุณธีรยุทธ์หอประเสริฐกิจ รองในสนามก็คุณธรรมนูญหอประเสริฐกิจนะครับแล้วก็คุณนิพนธ์เนียมทวมนี่แต่ละท่านแต่ละท่านไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องฝีมือฝีไม้ลายมือนี่ในเรื่องการประกบคู่มวยด้วยอะไรต่างๆนี่โอ้ไม่เป็นสองรองใครนะครับคู่แรกวันนี้ก็คือสายฟ้าน้อยน้ำเงินสิงห์โดมทองสายเจอขวา
สนุกเลยครับ ทีต่อทีดอกต่อดอกครับ หน้าตารูปหล่อทีเดียวครับนักสู้จากกรุงเทพมหานครครับเขตธนบุรี สูงยาวเข่าแหลมทางด้านของสิงห์โดมทองนั้นโคกโพนะครับจังหวัดปัตตานีครับ วัดช้างให้เลยครับหลวงปู่ทวดเอาเดี๋ยวกลับมาครับพักสักครู่
ตัวมันวับเลยทีเดียวข้ามฝั่งโน้นครับเดชฝั่งโขงเลขาหมาน้อยอุดรนะครับก็ฟิตเปรี้ยด้วยกันทั้งคู่เรามีรางวัลมอบให้ครับเริ่มต้นด้วยใบตัดเหล็กพญาแรดคมจริงอึดจริงของจริงต้องพญาแรดมีจำหน่ายที่ร้านขายเครื่องมือก่อสร้างทั่วประเทศ ปุ๋ยตราท็อปวันปุ๋ยคุณภาพเป๊ะเลยปุ๋ยท็อปวัน แชมพูปิดผมขาวดีแฮร์ปิดผมขาวได้แนบสนิทดำทุกเส้นผมด้วยแชมพูปิดผมขาวดีแฮร์มีจำหน่ายที่ร้าน CJ ทุกสาขาทั่วประเทศ จิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังเป็นยาแผนโบราณบำรุงร่างกายหาซื้อได้ที่ร้านขายยาและเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศโทร 026882324 เครื่องดื่ม M150 ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าทั่วประเทศเช่นเดียวกัน ปุ๋ยตราม้าบินปุ๋ยแรงพลังม้าปุ๋ยม้าพลังแรง บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนให้รักดูแลชีวิตไทยประกันชีวิต ยาแก้ครูตราโหนทศพรโอสถเป็นยาแผนโบราณบำรุงร่างกายมีจำหน่ายตามร้านขายยาและเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศติดต่อ 0968982441 กลับไปบนเวทีครับ
ขอบคุณครับวันนี้ครับปุ๋ยตามาบินกลับมาอีกครั้งกับกิจกรรมมอบโชครับแคมเปญปุ๊บปั๊บรับทองนะครับกับปุ๋ยตามาบินแจกทองคำหนัก50 สตางค์ทุกสัปดาห์นะครับให้กับร้านค้าตัวแทนจำหน่ายได้ร่วมลุ้นโชคเพียงซื้อปุ๋ยตามาบิน1ใบเสร็จ รับสิทธิ์ลุ้นทอง1สิทธิ์ทันทียิ่งซื้อมากยิ่งมีสิทธิ์มากครับแจกกระหน่ำกันทุกสัปดาห์ตั้งแต่วันนี้จนถึง24 ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับพร้อมทั้งจิวเจิ้นปู่เซินเจียวหนังนะครับเป็นยาแผนโบราณบำรุงร่างกายหาซื้อได้ที่ร้านขายยาและเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศครับคุณสายชนชัยพัฒสกุลสอบถามข้อมูล 026882324 ครับ
มาลุ้นกันต่อนะครับบนเวทียก2ในน้ำหนัก125 ปอนด์นะครับ ในรุ่นนี้นี่ในอดีตนะโอ้ยดังๆเยอะไม่ว่าจะเป็นสามารถพยัคฆ์อรุณฉมวกเพชรอย่างนี้สมรัก เจริญทองหรือแม้กระทั่งเจริญทรัพย์หรือว่าจะเป็นแก่นศักดิ์สอเพลินจิตบุญหลายบุญหลงป่าละน้อยเกียรติอนันต์นะครับ แล้วก็พนมทวนเล็ก5พลังหรือแม้กระทั่งแสงศักดาหรือว่าจะเป็นสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์นะครับคุณนกครับ
ติดตามนะครับ แบบอย่างต้นแบบที่ดีของวงการมวยทั้งนั้นนะครับที่คุณสมิงขาวเอ่ยมา จับจังหวะกันนิดนึงครับบนเวทีซ้ายกับขวาครับ เด็กเมืองกรุงกับเด็กปักใต้ครับเดี๋ยวดูครับใครหัวใจจะเต็มกว่ากันครับ ต้องขยับโยกสร้างจังหวะครับมวยไทย มวยไทยก็เหมือนวิชาศิลปะแล้วครับค่อยๆละเลียดค่อยๆละเลงเอาเผลอไม่ได้ครับ จิ้มขวาเลยครับทางด้านของสิงห์โดมทอง
อ้าว แม่น้ำเงินนี่แผ่นหลังดีเหลือเกินนะครับ
เขาเรียกว่าแทททูคุณสมิงขาว
แผ่นหลัง โอ้โหดีมาก
แทททูแทททู
แต่ทูนะ
ถ้าสักก็อีกแบบหนึ่งนะ
สักก็ต้องถึงเนื้อถึงตัวนะถึงเนื้อถึงตัว
นี่แทททูนี่แฟชั่นแฟชั่น
แฟชั่นบางคนก็บอกว่าลบทับหนังสือพิมพ์ ฝ่ายแดงสายฟ้าน้อยนะครับน้ำเงินสิงห์โดมทองคุณนก
เอาครับซ้ายกับขวาต้องเก็บต้องบังครับไม่ต้องไขว่สูงนะครับ ขอบกางเกงชายโครงนั่นแหละครับ มวยซ้ายมวยขวานี่เตะสูงดึงนิดเดียวนี่หลุดเห็นเลยนะครับ แหมดูแล้วไม่ใช่งานง่ายครับทั้งคู่ คู่ขี้สูสีครับออกแล้วสตาร์ทใกล้เคียงกัน เดี๋ยวดูครับทีต่อทีเม็ดต่อเม็ดใครแกร่งกว่ากันคุณสมิงขาวครับ
อ้าว ซ้ายนะครับฝ่ายแดงสายฟ้าน้อยน้ำเงินสิงห์โดมทองยกนี้ยกสองใจยังเย็นอยู่ แม่ ซ้ายกับขวานี่คนละจังหวะคนละทรงนะครับถ้าบอกว่าใครทำก่อนนี่สืบเท้าเข้าและมีโอกาสที่จะทำได้เอากรรมการสมรักสับชกเอาสิอย่างอีกคุณนกเอา
อ่านใจอยู่ครับนี่ครับดึงแล้วหลุดนะครับนิดเดียว ต้องเล็งขอบกางเกงครับเล็งไปที่ M150 นั่นแหละครับนั่นแหละครับโดนครับ ยังไงเตะตรงนั้นก็โดนครับ ขอบแดงขอบน้ำเงินครับ M150 ตรงนั้นแหละครับ มวยซ้ายมวยขวา ใจเย็นๆครับ5 ยกละเอียดละออ คนละภาคคนละฝั่งชอบมวยเหมือนกันครับมาเจอกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ทุกเที่ยงวันเสาร์ครับกฎหมายเลข33อ่ะพักสักครู่ครับ
ต่างทุกสัปดาห์ครับให้กับร้าน 4 ธันวาคม 2565 ก็คือร้านใดนะครับคุณสิทธิ์ปากพนังนะครับอำเภอเมืองการก
มอบรางวัล
มาไว้นี้ด้วยขอบคุณครับเชิญบนเวทีอุณหภูมิเริ่มจะร้อนแรงขึ้นครับ
ครับก็ขอบคุณครับเครื่องดื่ม M150 เพื่อพลังฮึดสู้ของกีฬาไทยมอบรางวัลพลังฮึดสู้ให้กับนักมวยที่ชกได้ดูเดือดชนะใจแฟนมวยทั่วประเทศครับทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ 5,000 บาทครับพร้อมด้วยหลังคาจิงโจ้เหล็กทนแก่งคุ้มกว่าได้เนื้อเหล็กหนาเต็มๆผลิตตรงตามสเปคเทคโนโลยีจากออสเตรเลียครับไปที่คุณนกและอาจารย์สมิงขาวได้เลยครับ
อ้าวผ่านมา2ยกนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับอุทัยทัพอาสานะครับที่ปรึกษาบริษัทที่ปรึกษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีนะครับอุทัยทัพอาสาแล้วก็ยุทธการทนายยุทธการบ่อเงินแล้วก็ผบ.โต้งเขาบินด้วยนะครับสตโจ้สจโต้งปราจีนด้วยเอา
ติดตามครับแฟนๆก็ติดตามนะครับทุกวันเสาร์กับเที่ยง15ศึกเจ้ามวยไทยกับเมนูมื้อเที่ยง มีบรรดาพี่ๆโปรโมเตอร์ชื่อเสียงดีๆดังๆนะครับมาร่วมกันจัด เสาร์นี้ผลงานของคุณสมจิตแว่นแก้ว ครับครึ่งทางแล้วครับ จะล่องใต้ไปเที่ยวไปกราบหลวงปู่ทวดที่โคกโพปัตตานี หรือว่านมัสการพระอยู่แถวภาคกลางครับเอาแล้วครับเจาะล่างเข้าไป เปลี่ยนเกมแล้วนะครับทางด้านของสิงห์โดมทอง ลงมาสับล่างแล้ว มีศอกสลับครับทางด้านของ สายฟ้าน้อย
อ้าวแม่แดงสายฟ้าน้อยซ้ายดีนะครับ แม่ออกสวยสิงห์โดมทองเล่นหมัดยิงไปขวาหนึ่งอ้าวเข้าใกล้สิ เข้าใกล้สิงห์โดมทอง เข้าเอาขวาติดการ์ด สายฟ้าน้อยเอาย่องย่องเตะเตะยังเอาซ้ายเตะไม่เตะเอาเตะไปทีนึง
นักมวยไทยนี่ต้องเจ็บฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนครับ พอเจ็บพอหัวร้อนแล้วเดี๋ยวออกอรรถรสนะครับ ปักหลักอยู่กลางเวทีครับซ้ายกับขวา ต้องชิงกันออกนะครับ อย่ารอท่าครับ เข้าท่านั้นเข้าท่าเข้าทางครับถ้ารอท่าจะโดนอย่างนี้จะโดนอย่างนี้เอ้าซ้ายมาขวาไปซ้ายมาขวาไปคุณสมิงครับซ้ายไปล่างทีหนึ่ง
โอ้โหคู่แรกวันนี้ดูดีแล้วอ่ะดูดีแล้วอ่ะเจาะยางทีหนึ่งสิงห์โดมทองอ้าวสายฟ้าน้อยแดงซ้ายเตะดิเตะอ้าวใครเตะใครเตะสิงห์โดมหมายน้ำเงินบอกให้ต่อยลำตัวซ้ายมาจับขาได้เตะโอ้ย
จะหักเขาเราเสียท่าครับ แม่ ได้เปรียบทำท่าจะเอียงครับสิงห์โดมทองโดนซ้ายติดกาติดบัง ลงล่างอีกทีหนึ่งสะดุ้งไหมคุณสมิงขาว
อ้าว ขยับมาเรื่อยอ้าว สายฟ้าน้อยนะครับแดงน้ำเงินสิงห์โดมทอง อ้าวขยับที่สิงห์โดมทอง มายังดูดีดูดียังทำอะไรไม่ชัดเจนคุณนก
ครึ่งทางนะครับ แข่งยาวๆจังหวะสาดไปสาดมากันอยู่ครับ ต้องมีตัวเสริมตัวช่วยนะครับ มาแข้งติดบังมาบังติดแข้งต้องเปลี่ยนยุทธวิธีแล้ว ละเอียดละออกันอยู่ครับคู่นี้กลางเวที ออกไม่ออกออกไม่ออกขยับขยับขยับแม่ยังไม่ชัดครับซ้ายติดบังเอาขวาคือไม้ขวาลงล่างทำท่าจะย่อๆนิดหน่อย
เอา แม่ขาซ้าย เอ้าเล่นขาแล้วเล่นขาแล้วสิงห์โดมทองเอาสายฟ้าน้อยอย่าย่องนะอย่าย่องนะเอาเตะหลุดอีกสิงห์โดมทองเล่นล่างก่อนเอาหมดยกหมดยก
ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ใจผมจะเป็นวัยรุ่น
วิทย์บุตรวดีนะครับรอฮาเล่คุณสากลชัยเข็มพีกำนันประเสริฐคุณสุปกรณ์ครับ กำลังจะเนรมิตขึ้นใหม่ครับที่จังหวัดนครราชสีมาครับจะมีเวทีมวยมาตรฐานขึ้นอีกหนึ่งเวทีอ่ะพี่น้องชาวโคราชติดตามกันได้ไปลุ้นบนเวทีครับยก4น่าจะเป็นไฮไลท์ชี้ชะตาแล้วครับยกนี้ แม่ต่อขาล่างเตะเหมือนฟุตบอลเลยครับทางด้านของสิงห์โดมทอง
อ้าวมาเตะขาอีกแล้วนี่สจพี่อุทัยดูเลยนี่อยู่ที่อุทัยธานีเสียชายสุโขทัยไปอยู่ที่ไหนเอาเทกระจาดล้มไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม
แม่เตะจนหน้าแข้งเขียวแล้วครับคุณสมิงขาว สายไว้วันระยะขวาหวดอย่างเดียวสิงห์โดมทอง นักสู้จากจังหวัดจันทบุรีอ้าวหักล้มลงไป แม่อย่าออกอาการนะครับทางด้านของสายฟ้าน้อย ซ่อนอาการให้ดีโต้ให้เร็วครับซ้ายกับขวาอย่ารอท่าอย่ารอท่า
เอาขยับมาเรื่อยนะครับสายฟ้าน้อยเตะก็ยังติดอ่ะ สิงห์โดมทองมีหมัดและเล่นล่างเอาทำท่าจะเห็นผลแล้วนะขานะขานะ เอา แล้วขวาไปทีหนึ่งสิงห์โดมทองตั้งหลักตั้งหลักเอาโอ้โห
โอ้ย นี่ครับต้องมีตัวช่วยแบบนี้ครับ อย่ามาทรงเดียวอย่ามาสไตล์เดียวครับชกมวย แม่ทำท่าสะดุ้งโหยงโหยงนะครับคุณสมิงขาว
เอา
ปูนาขาเก้ปูนาขาเก้ อ้าวโอ้ยลูกนี้สวยครับ แม่ลูกของครูน้อยเบิกเลิกปิ่นสินชัยครับ
เอา
ย่อตัวแล้วเตะกวาดล่างแบบนี้โอ้ยทำท่าตัวแข็งทำท่าตัวแข็งคุณสมิงขาว
เอ๊ะ เอาขาจะเดี้ยงแล้วทีขาจะ กระเพกแล้วเอาลุ้นกันหน่อยลุ้นกันหน่อยเอาเอ๊ มีจุดแล้วมีจุดแล้วน้ำเงินเล่นเลยสิงห์โดมทองน้ำเงินเอาไล่แล้วทีมงานบอกว่าขาลูกเดียวขาลูกเดียว
เมื่ออยู่บนเวทีชีวิตคือการต่อสู้ครับสอดอาการให้ดีครับ อย่าไปอ่อนแออ่อนแอก็จะแพ้ไปครับ ถูกใจไปต่อไหมถูกใจไปต่อเอาโดนขาอีกแล้วแกเตะขาอย่างเดียวคุณสมิงขาว
โอ้ยโอ้ย
ไม่เตะอย่างอื่นเลย
เอ๊ะเอ๊ะจะเดี้ยงแล้วเนี่ยอ้าวโอ้ต่อยท้องเอ๊ะต่อยท้องเตะขาเข้าตำราเลยนะครับเตะขาต่อยท้องเตะขาต่อยท้องเอา
โอ้ยโยกเยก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 แม่ต้องคว้าไว้ก่อนคว้าไว้ก่อน คว้าไว้ก่อนครับสายฟ้าน้อย
โอ้ยอาการไม่ไหวเลยนะครับสายฟ้าน้อยเจ็บไปหมดแล้วนะข้างล่างเจ็บเยอะเลยอ่ะอ้าวโดนอีกแล้วอ่ะเอา โอ้ยไปแล้วจะไปไม่ไปเลยโอ้ย
โอ้ไม่ไหวครับยางแตกครับ ยางแตกกลางทางครับ แตกปลายยก4ครับโอ้โหโหดจริงๆครับ ทางด้านของสิงห์โดมทองมวย1688ครับ นักสู้จากคอกโพจังหวัดปัตตานีครับรายนี้ โชว์ฟอร์มได้สวยงามครับ พยายามจะกัดฟันแรกครับสายฟ้าน้อยแต่ว่ายืนไม่ไหวคุณสมิงขาวครับภาพช้าครับ
มาดูนะครับหนึ่งดอกขาก่อนสองดอกเอาลูกนี้โอ้โหกรรมการเห็นโดนมาตลอดนะครับโดนสะสมมาไม่ไหวแล้วอ่ะกรรมการเนี่ยโอ้โหเห็นอาการของฝ่ายแดงเลยนะครับสายฟ้าน้อยเรียบร้อยเลยทีเดียวนี่คู่แรกนะครับยกสี่หามเลยอ่ะหามเลยพักสักครู่เดียวก่อน